ตัวนี้ โฟร์ วิน นะครับ โฟร์ วิน เป็น สองจุดสี่ โฟร์ วิน นะครับ เดี๋ยวให้เดินหน้ารถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ปี สองพันสิบแปด แท้ ไม่วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท พี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ออกรถกับผม ยี่สิบ บาทนะ พี่ได้ สองจุดสี่ โฟร์ วิน ไม่ เจ็ดหมื่น โล เดี๋ยวเรามาดูความสวยของเขา เปิดห้องเครื่อง
อ่าอะไรนะ
เสียงเครื่องไพเราะนะครับ ไม่มีเคกตั้มดับเครื่องก่อน เดี๋ยวจะเข้า ไม่มีเคกนะครับ ถ้าเคกมันจะดังแตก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 เข้ามานะครับ นี่น็อตสวยนะครับ สีไม่ดิบนะครับ น็อตสันคมนะฮะ ด้านในนะครับ นี่สวยไม่มีขยับติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวนี้ได้ สองจุดสี่ โฟร์ วิน นะครับ พี่เอารถผม ยี่สิบ บาท พี่ผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน เองนะครับ สวยเลยเดิมนะครับ กิฟล็อก ไม่มีรอยงัดแงะ ไม่มีรอยงัดแงะ อ่า เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับ นี่ปี สองพันสิบแปด แท้นะ ปี สองพันสิบแปด แท้นะครับ Fortuner ผมขายดีมากนะครับ แล้วพี่ดูเส้นฝาท้าย สวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมเลย เส้นฝาท้าย อ่า